บ้านเราเนี่ยนะล้มละลาย
ขอให้พวกคุณออกจากบริษัทนี้ และออกจากบ้านหลังที่พวกคุณอยู่ด้วยนะคะ
นี่จะให้พวกเรา3คนอยู่บ้านเช่าเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะ
ฉันจะหาทางให้พวกเราเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมให้ได้
ลูกชิ้นไหมคะ ลูกชิ้นไหมคะ อร่อยอร่อยสดๆเลยค่ะ
เฮ้ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ
ฉันเป็นลูกคนโต พ่อแม่ไว้ใจให้ฉันบริหารธุรกิจของครอบครัว
ผมเป็นลูกคนกลางครับ ผมชื่อ
ฉันชื่อคิม เป็นลูกคนเล็ก พ่อกับแม่รักฉันที่สุด
ผมชื่อไอซ์ ผมเป็นลูกคนกลางของบ้าน ครอบครัวของผมค่อนข้างมีฐานะ พ่อแม่จากพวกเราไปเมื่อ2 ปีก่อน พร้อมทั้งทรัพย์สินสมบัติมากมาย ดูเหมือนว่าครอบครัวของเราจะไม่มีปัญหาอะไร ยกเว้นพี่สาวคนโตกับน้องสาวคนเล็กที่ชอบทะเลาะกัน และเปรียบเทียบกันเป็นประจำว่าใคร คือลูกที่พ่อแม่รักมากที่สุด
ลูกคนเล็กที่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง เอาอะไรมามั่นใจนักหนาเหรอ ว่าพ่อแม่เนี่ยรักแกยายคิม
พี่บิว พี่จะพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ เพราะหลายๆครั้งที่ดีลงานกับลูกค้าได้เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าความสวยของคิมไม่ใช่เหรอ พี่บิวอะแข็งทื่อเหมือนก้อนหินไร้เสน่ห์แบบนั้นอะลูกค้าที่ไหนเขาอยากจะคุยด้วย
ขอโทษนะ แต่ว่าฉันเนี่ยมีสมองอย่าง ไม่ได้มีดีแค่แต่งตัวไปวันๆเหมือนแก
นี่ เลิกทะเลาะกันได้แล้ว จะเป็นลูกคนไหนอ่ะ พ่อกับแม่ก็รักเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วคนที่โดนพ่อแม่เมินอย่างพี่ไอ้อะมีสิทธิ์มาพูดอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
นี่ พี่ไม่ได้โดนเมินนะ
พี่ไอ้พี่เป็นลูกคนกลางที่ไม่ได้ดูแลธุรกิจครอบครัว หรือแม้แต่ได้รับความเอาอกเอาใจเท่าน้องคนเล็กอย่างคิมแบบเนี้ย เรียกว่าเมินก็ถูกแล้วแหละ <laughs> บาย
เกลียดขี้หน้ามันชะมัดเลยอะไม่รู้จะเกิดมาทำไม ฉันน่าจะเกิดมาเป็นลูกคนเดียวให้มันจบ
อะไรทำให้เราสามพี่น้องไม่รักกันเนี่ย ทั้งที่ตอนเด็กรักกันดีแท้ๆ หรือเพราะเวลาที่มันล่วงเลย เลยทำให้เราเฉยเมยต่อกัน
ข้อเสนอที่ทางคุณยื่นมา มันก็ดีนะครับ แต่มันมีคนให้เยอะกว่า
หากให้มากกว่านี้ เกรงว่าทางเราจะขาดทุนแล้วนะครับ
ผมว่านั่นมันคงเป็นปัญหาของคุณแล้วครับ ไม่ใช่ปัญหาของผม ผมคงต้องไปคุยกับลูกค้าเจ้าอื่นต่อแล้วนะครับ
ขอโทษค่ะ นี่คิมมาช้าไปหรือเปล่าคะเนี่ย
เรียบร้อยครับน้องคิม แล้วก็อย่าลืมนัดทานข้าวของเรานะครับน้องคิม
ค่ะ เฮ้ย ดูเหมือนว่าพี่สาวกับพี่ชายฉันเนี่ยจะไม่ค่อยได้เรื่องเลยฮะ
ถ้าไม่ใช่เพราะว่าลูกค้าหน้าหม้อแบบนั้นอะดิวเนี่ยแกปิดไม่ได้หรอกอ๋อ แล้วก็ช่วยสำเนียดไว้ด้วยนะหน้าสวยๆของแกเนี่ยมันมาจากเงินน้ำพักน้ำแรงของฉัน
นี่ ทั้งสองคนน่ะ เลิกทะเลาะกันสักทีเถอะนะ
รับไม่ได้เหรอที่น้องคนเล็กเก่งกว่า
รับไม่ได้ที่น้องคนเล็กเก่งกว่าแต่ทำตัวเสื่อมๆต่างหาก นี่ถ้าพ่อแม่ยังอยู่เนี่ย แกคิดเหรอว่าแกจะได้ทำตัวแบบเนี้ย
ทำอย่างกับตัวเองดีตายแหละดิวงานง่ายๆแค่เนี้ยก็ไม่มีปัญญาปิด
นี่
นี่ เลิกทะเลาะกันสักทีสิ
นี่คุณทนายเล่นบ้าอะไรบ้านเราเนี่ยนะล้มละลาย ก็ไหนวันเปิดพินัยกรรมไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
เป็นความต้องการของคุณท่านทั้งสองที่อยากให้พวกคุณได้สุขสบายก่อนที่จะได้รับรู้ความจริงค่ะ
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
นับจากนี้ไปขอให้พวกคุณออกจากบริษัทนี้และออกจากบ้านหลังที่พวกคุณอยู่ด้วยนะคะ
แล้ว พวกเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะครับมันปุบปับเกินไปครับ
คุณท่านได้เตรียมที่อยู่อาศัยและอาชีพให้พวกคุณทั้งสามคนแล้วล่ะค่ะ
นี่จะให้พวกเราสามคนอยู่บ้านเช่าเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะ
นี่ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดแน่นะครับคุณทนาย
ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดแน่นอนค่ะ
แล้วอาชีพที่คุณว่าเนี่ย คืออะไรอะคะ ร้านขายลูกชิ้นปิ้ง
ค่ะคุณพ่อของคุณก็เคยขายมาก่อนตอนที่ท่านยังเด็ก ท่านก็คงคิดว่าต่อให้ธุรกิจจะล้มละลายก็ยังมีอาชีพเก่าให้คอยสานต่อ หมดหน้าที่ของฉันแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
ใครจะทำก็ทำไปเถอะคิมไม่บ้าทำด้วยหรอก
แล้วคิมจะทำยังไง จะเอาเงินที่ไหนใช้ แล้วคิมจะไปนอนไหนล่ะ
หุยบ้าเอ้ย
นี่ ก็คงต้องทำแบบนี้ไปก่อนน่ะ แล้วก็ค่อยหาลู่ทางใหม่
ก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละครับ
นี่จ้ะ ไม่ต้องทอนแม่ค้าสวย
<laughs>
ต้องทอนด้วยอ่ะร้อยนึงแน่
โอ้โห น้ำจิ้มสูตรคุณพ่อเนี่ยเด็ดจริงๆเลย ดูสิ ขายดีมากเลยอะ
นี่ พวกแกไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะหาทางให้พวกเราเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมให้ได้
เฮ้ยคิม มันอันตรายคิม
แต่มันเอาเงินเราไปอะเงินของเราอะ โหเว้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ
พวกแกกินกันเลยนะ ฉันไดเอทอะ
ไดเอทไปให้ใครดู สภาพพวกเราแบบเนี้ยไม่มีใครเขาอยากจะคบค้ากับพวกเราหรอก
นั่นสิพี่ ทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ย กินเถอะพี่
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่หิวไง พวกแกนี่
อ่ะนี่ อืม
นี่พี่บิวยังจะมาบอกว่าไม่หิวอีกน่าอายชะมัด
กินเยอะๆนะพี่
อืม ขอบใจนะ
อืมพี่ รู้สึกเหมือนเราตอนเด็กๆเลยเนาะ ตอนนั้นน่ะเราก็นั่งกินข้าวกันแบบนี้หัวเราะกันแบบนี้แหละ ตอนนั้น เราอ่ะก็รักกันแบบนี้แหละ
คิม พี่ขอโทษนะ
ขอโทษแหละ
ก็ ขอโทษที่ พี่เคยดูถูกแก พี่ยอมรับนะว่าพี่อิจฉาแกที่พ่อแม่เอาใจแกอะ
คิมก็ขอโทษพี่บิวเหมือนกันนะ ที่จริง คิมก็อิจฉาพี่บิวอะ ที่พ่อแม่ไว้ใจพี่บิวทุกอย่างเลย คิมขอโทษนะพี่ไอซ์ ที่บอกว่าพ่อแม่เมินพี่อะ ที่จริงพอพี่เป็นคนฉลาดเรียนเก่ง พ่อแม่เลยไม่ต้องมีเรื่องเครียดเพราะพี่ต่างหาก
ฉันด้วยนะ ฉันขอโทษที่ฉันเคยพูดว่าอยากเป็นลูกคนเดียวอะ ถ้าวันเนี้ยไม่มีพวกแก ฉันคงแย่แน่ๆเลยอะ
การมีพี่น้องเนี่ย มันดีจริงๆนะ ว่าไหมทุกคน แล้วกินข้าวกัน
รถเข็นหายไปไหนอะ
นี่มันมีคนบ้าขโมยรถเข็นด้วยเหรอวะเนี่ย
ทำไงดีอะแบบเนี้ยเราก็หมดหนทางทำมาหากินแล้วดิ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน
นี่มันรถของบ้านเรานี่ นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะ คุณทนายเล่นสกปรกเหรอ
ใจเย็นๆนะคะ ฟังฉันก่อน
ทุกอย่างเป็นฝีมือผมเองแหละครับ
อะไรนะ
ผมทนเห็นพี่บิวกับคิมทะเลาะกันไม่ไหว ก็เลยให้คุณทนายโกหกว่าพวกเราล้มละลาย ผมรู้มาว่าพ่อยังมีบ้านหลังเก่าอยู่ และก็รถเข็นลูกชิ้น สมัยพ่อยังเป็นเด็ก ผมก็เลยนึกสนุกอยากพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์นะครับ
นี่พี่เล่นบ้าอะไรเนี่ย ว่างมากเหรอ
ใช่ เสียเวลาตั้งหลายวัน เฮ้ย ป่านนี้ที่บริษัทจะเป็นยังไงบ้างอะ
คิม พี่บิว เวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนว่า มันไม่คุ้มเลยจริงๆเหรอ พวกเราสามคนพี่น้อง ใช้เวลาด้วยกัน เปิดใจให้กัน ช่วยเหลือกัน มันคือสิ่งสำคัญ ที่จะพาให้ครอบครัวเราไปรอดไม่ใช่เหรอ
อืม พี่เข้าใจแล้ว ขอบใจมากนะไอซ์ แกเนี่ยมันฉลาดที่สุดในบ้านจริงๆ
รอบเนี่ยคิมไม่โกรธก็ได้ แต่รอบหน้าคิมเล่นพี่ตายแน่
พวกคุณสามคนพร้อมกลับบ้านไปบริหารงานกันหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นของพวกเรานะครับสนุกหรือเปล่าครับถ้าสนุกนะครับวันนี้ไอซ์มีคำถามมาถามทุกคนนะครับตอนที่พวกเราไปขายลูกชิ้นปิ้งกันนั้นพวกเราใส่ผ้ากันเปื้อนสีอะไรครับ ตอบได้หรือเปล่าครับและก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับผมตอนที่พวกเรานั่งล้อมวงกินข้าวกันที่บ้านเช่านั้นเมนูที่พวกเรากินคือเมนูอะไรครับ ตอบได้ไหมเอ่ยตอบได้คอมเมนต์เข้ามากันเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
<laughs> แค่เนี้ย จากปลาหมอคางดำกลายเป็นแซลมอนกับทูน่าราคาแพง จุ่มลงไปเยอะๆดีกว่า สีจะได้ติดทนทน <laughs> อืม นี่แน่ ฉลาดจริงๆ
<laughs>
โรยงานิดหน่อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ปลาดิบไหมจ๊ะ มีแซลมอนมีทูน่านะจ๊ะ สดๆเลยจ้า แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ฟรีเลยนะจ๊ะ เชิญเลยจ้า
สวัสดีค่ะแม่ค้าฉันมาซื้อทูน่าค่ะ
เชิญเลือกได้เลยค่ะ เอากล่องไหนดีคะ
อ่ะแม่ค้าจ๊ะทำไมปลาแซลมอนกับปลาทูน่ามันดูแปลกๆเพี้ยนๆนะจ๊ะ
อะไรกันคะคุณลูกค้า สีมันก็ปกติดีนะคะ คุณลูกค้าตาบอดสีหรือเปล่าคะ แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าเนี่ยไม่สบายใจเนี่ยไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ
อ่า ซื้อค่ะซื้อ กล่องเท่าไหร่คะ
200 บาทจ้ะ
อืมงั้นฉันเอาทูน่าสองกล่องจ้ะ
ได้เลยจ้า นี่ค่ะ400 บาทค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะไว้มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ โง่กันเฮ้ แซลมอนไหมจ้าสดๆเลยจ้าแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ฟรีนะจ๊ะเชิญเลยจ้า ปลาแซลมอนไหมจ๊ะ
เอาหมดเลย4 กล่องจ้ะ
4 กล่องเลยเหรอจ๊ะ
จ้ะ
ได้เลยค่ะ
มันน่ากินเนาะ
<laughs> รอแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
นี่ค่ะ ทั้งหมด800 บาทค่ะ นี่เงินทอนค่ะ ขอบคุณนะคะ
งั้นป้าไปก่อนนะ
ค่ะทานให้อร่อยนะคะ <laughs> ทานให้อร่อยนะคะคุณป้า ขายดีจริงเลย <laughs> รวยเก็บร้านดีกว่าไม่ขายแล้ว
โอ๊ย คุณหมอโอ๊ยช่วยด้วยป้าท้องร่วงโอ้ย
เออป้าคะนี่ป้าก็ท้องร่วงมาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ ป้าไปกินปลาดิบมาไม่รู้กินอีท่าไหนเลยท้องเสียได้อ่ะโอ๊ย
โอ๊ย ป้ากินปลาดิบมาเหมือนกันเหรอคะนี่ฉันท้องเสียก็เพราะว่ากินปลาดิบมาเหมือนกันค่ะ โอ้ย
โอ๊ย
คนไข้คะ นี่ไม่ใช่เนื้อปลาทูน่านะคะ แต่เป็นเนื้อปลาหมอคางดำที่นำมาย้อมสีค่ะ แถมตอนส่องกล้องดูยังมีแบคทีเรียแล้วก็พยาธิเต็มไปหมดเลยค่ะ
เนื้อปลาหมอคางดำเหรอคะ
ค่ะ
เอ๊ะนี่หนู เราซื้อปลาร้านเดียวกันหรือเปล่าถึงได้กินเข้าไปแล้วท้องเสียเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย ป้าคะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะแสดงว่าเราสองคน ต้องโดนแม่ค้านั่นหลอกแน่ๆเลยค่ะ อุ้ยงั้นเอาแบบนี้ไหมคะป้าพรุ่งนี้เราไปที่ร้านนั่นกันค่ะ
ได้ ไปพร้อมกันเลยนะ
ได้ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดท้องอ่ะ
นี่แหละร้านนี้แหละที่เมื่อวานป้ามาซื้อปลาดิบไปป้าซื้อไปต้อง4 กล่องเนี่ยป้ากินไปแค่2 กล่องป้าก็ท้องร่วงเลยเนี่ยที่เหลือเนี่ยป้าจะเอามาปาใส่หน้ามัน
ป้า ร้านเดียวกับที่ฉันซื้อเมื่อวานเลยอะ
ปลาหมอคางดำเนี่ยเราก็เอามาแล่ขายส่วนของจริงเนี่ยแซลมอนกับทูน่าจริงๆเนี่ยโอ้ยน่ากินมากเลยอะเอาไว้กินเองดีกว่าวันนี้แม่จะกินให้จุกไปเลยอะแล่ปลาก่อน
เลวจริงๆเลยอ่ะนี่มันเอาปลาหมอคางดำมาให้เรากินเหรอเนี่ย โอ้โห
ตะเกียบอยู่ไหนน่ะ อ้าว โอ้ ลืมเอาตะเกียบมาได้ไงเนี่ย รอแป๊บนึงนะจ๊ะแซลมอนจ๋า หอมเว้ย
ป้า
มันไม่
ฉันนึกอะไรออกแล้วฉันว่าฉันรู้แล้วว่าฉันเนี่ยจะเอาคืนยายแม่ค้านั่นยังไง ไปป้า อยากหลอกคนอื่นดีนักลองกินเนื้อปลาหมอคางดำดูบ้างก็แล้วกันจะได้รู้มันเป็นยังไง ป้าคนละชิ้นไหม
เอาเลย
ป้าเอาก่อนเลย
เอาเลย
ป้ารีบไปดีกว่าเดี๋ยวมันมา
อร่อยจังเลยไปเร็วไปเร็ว
ไปป้า
มาแล้วจ้าแซลมอนของฉัน <laughs> น้ำจิ้มด้วยดีกว่า โอ้ยนุ่มละมุนลิ้นจริงๆเลย นุ่มละลายในปาก อร่อยจัง อร่อยสุดๆ หมดสักที อาริกาโตโคเซมัส อุ๊ย เฮ้ย ทำไมรู้สึกแปลกๆวะ เฮ้ย เฮ้ย ข้าศึกมาบุกอะไรตอนนี้วะเนี่ย อุ้ยปลาแซลมอนมันก็สดนี่หว่า โอ๊ยทำไมปวดท้องวะ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อ้าวแม่ค้าจ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะได้ลองชิมเนื้อปลาหมอคางดำเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
แกพูดอะไรอ่ะ
เอ้า นี่ไม่รู้ตัวเหรอว่าตัวเองเนี่ยได้กินเนื้อปลาหมอคางดำไปอ่ะ ก็เนื้อที่แกเนี่ยเอามาหลอกขายฉันไง
ฮะ นี่ แกเอา เนื้อปลาหมอคางดำมาให้ฉันกินเหรอเนี่ยฮะ
ใช่ ฉันนี่แหละเป็นคนสลับเองกับมือเลยนะ
นี่แก
<laughs> สมน้ำหน้าอยากทำเลวกับคนอื่นเขานักเป็นยังไงล่ะโดนกับตัวเขาบ้างอะ <laughs>
ทีนี้เนี่ยจะได้รู้ซะบ้างว่าลูกค้าที่โดนแกหลอกอ่ะเขากินเข้าไปแล้วเขารู้สึกยังไง
อ๋อ
คุณเนี่ยจะได้เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างไม่คิดเอาเปรียบคนอื่นจนลืมผิดชอบชั่วดีแบบเนี้ย
นี่อย่าเพิ่งมารุมด่าได้ไหมตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วเว้ยขอไปเข้าห้องน้ำก่อนหนูเว้ยโอ๊ย
โอ๊ย เหม็นน่ะ ตัวไปแต่กินยังอยู่เลยอะป้า
ปวดท้อง ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ ตั้งหลักก่อน ลองตั้ง โอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยคุณตำรวจ
เชิญไปโรงพักกับผมด้วยครับ คุณมีความผิดโทษฐานหลอกลวงผู้บริโภค ส่วนร้านของคุณน่ะโดนสั่งปิดถาวรแล้ว
ไม่ไปคุณตำรวจไม่ไปแรงจะเดินฉันยังไม่ไหวเลยคุณตำรวจอย่าจับฉันเลยนะฉันผิดไปแล้วคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพยุงเอง
ไม่ไปไม่ไปคุณตำรวจฉันเดินไม่ไหวโอ้ปวดท้องโอ้ไม่ไปคุณตำรวจเดินไม่ไหวคุณตำรวจคุณตำรวจไปฉัน
เชิญ ไป
นี่แหละนะ จุดจบของไอ้พวกที่เห็นแก่ได้ <laughs>